รถครอบครัว 7 ที่นั่ง ประตูสไลด์ไฟฟ้าในราคาสุดคุ้มค่า ประหยัดกว่ารถใหม่ไปถึง 320,000 บาท สวยแค่ไหนมาชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ My Boy อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมรถครอบครัว 7 ที่นั่งเข้าใหม่คันนี้นะครับ กับเจ้า TOYOTA SIENTA 1.5V คันนี้นะครับ ปี 2016 จดทะเบียนในปี 2017 ไมล์น้อยการใช้งานน้อยและอีกอย่างสีขาวมุกด้วยสวยจริงๆ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าสวยขนาดไหนนะครับ คันนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวโมเดลปี 2016 นะครับ จะยังไม่ใช่ตัวโมเดลล่าสุด ถ้าเป็นตัวโมเดลล่าสุดกระจังหน้าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เป็นออกแนวตัว V นะ แต่ตัวนี้ก็จะยังเป็นตัวเก่าอยู่ แต่ด้วยความที่คันนี้ การตัว minor change ตัวใหม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ คันนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่นิยมกันอยู่เยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ด้านหน้ากันก่อน ดีไซน์ด้านหน้านะครับ คันนี้ก็กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัดกับตัวโครเมียม จะเป็นขีดเส้นยาวอย่างนี้เลย แล้วก็ด้านข้าง ก็ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะครับ บวกกับด้านบนเนี่ย ไฟหน้าที่ให้มาจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam LED พร้อมกับ Daytime Running Light เส้นยาว สวยงามนะครับ ส่วนตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างของตัวรถกันบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแม็กขอบ 16 นิ้วที่ TOYOTA SIENTA คันนี้ให้มานะครับ หน้ายางคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 195/50 R16 นะครับ จะเป็นแม็กขอบ 16 แล้วก็คันนี้จะเป็นแม็กอลลอยแบบ two-tone ด้วยนะครับ มีการตัดเส้นสีกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาตัดกับสี เงินนะครับ ก็ออกแบบมาได้สวย สำหรับตัวล้อแม็ก two-tone ตัวนี้นะครับ มาดูที่ด้านข้าง คันนี้ตัว V จะเป็นตัวท็อปนะครับ Sienta จะมีอยู่ 2 ตัวคือตัว G กับตัว V ซึ่งราคาเนี่ยห่างกันพอสมควรประมาณ 110,000 นะครับ ตัว V ที่ให้มากระจกมองข้างนะครับ จะมีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่กระจกมองข้างเรียบร้อยแล้ว ส่วนประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้ง 2 ด้านนะครับสำหรับตัว V บอกเลยว่าสะดวกสบายนะครับในการเปิดประตูนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามีลูกๆหลานๆนะครับ จะเปิดประตูไปชนรถคันอื่นนะครับ เพราะเป็นประตูไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังมาดูภายในกันก่อน ห้องผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้สามารถนั่งได้ 3 ที่นั่งสำหรับแถว 2 แถว 2 นั่งได้ 3 ที่นั่งนะครับ แล้วก็จะมีแถว 3 อีกนั่งได้อีก 2 ที่นั่ง ผมจะเปิดให้ดูนะครับสำหรับตัวท้ายตรงนี้สามารถที่จะนั่งได้ถึง 2 ที่นั่งเลยทีเดียวฮึบนี่ ด้านหลังแถว 3 ก็ได้อีก 2 ที่นั่ง รวมกันแล้วก็เป็น 7 ที่นั่งนะครับ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่ครอบครัวไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถที่จะพับเบาะเก็บได้ สะดวกสบายมากนะครับ ผมสาธิตการพับให้ดูฮึบฮึบนี่ เสร็จแล้วก็พับเบาะตัวนี้ไป นี่ ก็จะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับสำหรับเบาะแถว 3 นะครับ มาดูกันด้านหลังสำหรับตัวเบาะตัวนี้นะครับ พับได้ทั้งสองฝั่งแต่ก็พับให้ดูตัวหนึ่งก่อนแล้วกันสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าพับเสร็จเรียบร้อยเบาะจะไปอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถที่จะเก็บของจุของได้เพิ่มเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็จะมีที่ว่างตรงพื้นที่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังอุปกรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อนะครับ แล้วก็ยางอะไหล่มีครบนะครับ ไม่เคยใช้งานเลย ไม่เคยแตะพื้นอึ๊บนะครับ จะมี2ชั้น โอเค นอกจากนี้นะครับ ด้านหลังยังมีกล้องถอยด้วยนะครับ ตัวกล้องถอย Sienta ตัวนี้ที่ให้มา แล้วก็ตัว V นะครับ จะแปะไว้ตรงนี้ ด้วยความที่รถเป็นสีขาวนะครับ บอกเลยว่าตัวชุดแต่งเนี่ย ดูตัดกันได้ลงตัวนะครับ กับตัวสีดำตัวนี้นะ สีดำตัวนี้ตัดกับสีขาวนี่จะดูสวยมากนะครับ พร้อมกับไฟทับทิม แผ่นทับทิมสะท้อนแสง เพื่อให้ขับขี่ปลอดภัยในยามกลางคืนนะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับ สีดำจะตัดกับตัวรถทำให้ตัวรถน่ะดูกลมกลืนนะครับ ดูให้มันดูสปอร์ตมากขึ้น และอีกอย่างนะครับ ด้านหลัง ขอเพิ่มเติมตรงนี้อีกนิดนึง ด้านหลังตรงนี้นะครับสำหรับครอบครัวอย่างที่บอกนะครับ มีจอหลังนะครับ ไว้ดูไม่ว่าจะเป็นหนังนะครับ เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ มีไฟแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยคือแอร์หลัง นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่นั่งด้านหลังเนี่ยไม่ร้อนแน่นอน เพราะว่ามีแอร์หลังให้แล้ว ไปดูด้านหน้ากันบ้างนะครับสำหรับ TOYOTA SIENTA คันนี้ ที่บอกว่าการใช้งานน้อยนะครับ มาดูว่ามันน้อยจริงหรือเปล่า นี่เลยนะครับสำหรับตัว เลขไมล์เรามาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 52,386 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถปี 2016 จด 2017 ก็ประมาณ 3-4 ปีนะครับ ใช้งานเท่านี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวหน้าปัดตรงนี้เป็นหน้าปัดแบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะเลือกการใช้งานได้นะครับ เปลี่ยนการแสดงผลได้ไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์ดิจิตอลนะครับ หรือเข็มวัดน้ำมัน อุณหภูมิ เวลานะครับ หรือ ก็จะเป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองสามารถที่จะเลือกได้ นี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของหน้าจอดิจิตอลนะครับ สามารถที่จะ เปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ เปิดเป็น Eco นะครับ ปรับแต่ง ไฟนะครับหน้าจอปรับไฟได้ ก็ดีนะครับ แล้วก็มี เขาเรียกว่าตัว Trip Summary นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการขับขี่ในทริปนั้นๆที่เราขับไปนะครับ ก็ถือว่าดีเลยสำหรับตัวหน้าจอดิจิตอลนี้นะครับ ก็ดีกว่าหน้าจอปกติ โอเค เดี๋ยวเรามาดูออปชันกันบ้าง ออปชันนะครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง พวงมาลัยหุ้มหนัง 3 ก้าน แล้วก็เดินด้าย จะเดินด้ายเป็นสีส้มนะครับ เดินด้ายเป็นสีส้ม แล้วก็ตรงนี้ตัดกับตัว สีเทาตรงนี้นะครับ ก็สวยงามดี พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนคลื่น แล้วก็ตรงนี้ควบคุมหน้าปัดดิจิตอลด้านหน้าที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ด้านขวานี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะเปิดปิดจากคนขับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดให้ดู นี่เลย ทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถเปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลย สามารถที่จะเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าได้ 3 วิธีด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือเปิดจากคนขับตรงนี้ 1 แล้วก็เปิดตรงด้านหลังนะครับ 2 แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ นี่ ตัวรีโมทนะครับ สามารถที่จะเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าได้เช่นกัน บอกเลยว่าดีมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ตัวนี้ตัวท็อปสุดเป็นแบบ Push Start เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย Push Start นะครับ ไม่ต้องมีกุญแจแบบเสียบนะครับ ก็กดปุ่ม Start ได้เลย ฝั่งนี้มาดูกัน ตรงนี้นะครับก็เป็นช่องแอร์หลังนะครับ นี่เป็นช่องเปิดปิดแอร์ด้านหลัง สมมุติไม่มีคนนั่งด้านหลังแล้วก็ปิดไว้นะครับ จะได้ ไม่ต้องเปิดด้านหลังนะครับ แล้วก็ traction control นี่ก็ปิดไว้ได้ มาดูออปชันตรงกลางกันบ้างนะครับ คอนโซลกลาง ตัวนี้อย่างที่บอกนะครับว่ามีกล้องถอยหลังมาให้พร้อมเส้นกะระยะด้วย ก็ดีเลยนะครับสำหรับ รถครอบครัวคันใหญ่ยาวนะครับ ก็ควรต้องมีกล้องถอยอยู่แล้วนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ด้วย ตัวออปชันที่ให้มาของตัว หน้าจอดิจิตอลสัมผัสแบบคันนี้นะครับ มีอะไรบ้าง จริงๆก็เป็นออปชันทั่วไปแบบตัวท็อปสุดก็จะมีหน้าจอแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุใส่แผ่นดิส media นะครับ AirPort HDMI เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็โทรศัพท์เว็บเบราว์เซอร์ ออปชันทั่วไปเลยนะครับ ก็ ครบอยู่แล้วสำหรับออปชันพวกนี้ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะ เพิ่มพัดลมนะครับ เพิ่มพัดลมปรับอุณหภูมิได้นะครับ แล้วก็ AC อากาศภายในหรือปิดตรงนี้ ก็เป็นดิจิตอลเรียบร้อยนะครับ มีการแสดง ผลที่ตรงนี้เลย มาดูที่ด้านล่าง อันนี้ให้รีโมทมา 2 อันนะครับ รีโมท สำหรับควบคุมตัวหน้าจอดิจิตอลตรงนี้ ก็สามารถที่จะควบคุมได้ แล้วอันนี้ก็จะเป็นของตัวจอด้านหลังที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็สำหรับคนที่นั่งด้านหลังสามารถที่จะปรับเสียงปิดเสียงได้เช่นกัน กับคนด้านหน้าก็เหมือนกันจะมี 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็มีให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ มาดูเกียร์กันบ้าง คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะครับ 7 สปีดก็ดีนะครับ ก็การขับขี่จะได้ smooth นะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับ ด้วยจำนวนเกียร์ที่เพิ่มขึ้นมา ตัว เบรกมือเป็นแบบคันโยก แบบเดิมนะครับ ไม่ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้า และอีกอย่างหนึ่งรู้สึกว่า Sienta คันนี้ จะมีช่องเก็บของเยอะมากนะครับ ตรงนี้นะช่องเก็บของที่ให้มานะครับ แล้วก็ด้านล่าง แล้วก็ ตรงนี้อีกอึ๊บ นี่เลย ช่องเก็บของถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ book service ต่างๆ ครบหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้าง โอเค เพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่าอันนี้ดี คือตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีดำตัดกับสีส้ม เพราะว่าตัว ปีโมเดล 2016 ตัวสี signature ของเขาจะเป็นสีส้มนะครับ อันนี้เป็นตัว เบาะหนังตัดกับสีส้ม ก็ดูสปอร์ตดีนะครับ ผมชอบนะ เบาะหนังตัดกับสีแบบนี้นะครับ ก็ดีเหมือนกัน ไฟหน้าเนี่ยส่องสว่างมากนะครับ ในตอนกลางคืน มาดูห้องเครื่องกัน ความเดิมของตัวรถคันนี้ ปึ๊บ นี่เลย อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ เบนซิน 4 สูบขนาด 1,496 ซีซี ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 108 แรงม้า ก็พอเพียงอยู่แล้วนะครับสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง 107 แรงม้า ขับขี่บอกเลยว่าพอเพียงแน่นอน มาดูความเดิมของตัวรถนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าน็อตเนี่ยมีการขยับนะครับ เพราะว่าคันนี้ไปเคลมสีฝากระโปรงหน้ามานะครับ ก็อาจจะเป็นสะเก็ดหินต่างๆนะครับ ก็มีการเคลมมาเรียบร้อย แต่ตัวบอดี้เดิมหมด เดี๋ยวเรามาดูกัน คานหน้านะครับ คานหน้าเนี่ย ไล่มาถึงด้านหน้าตรงนี้เลย เดิมๆนะครับ ไม่มีการแกะการแทะหรือการขยับเลย นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงตะเข็บนะครับ นี่ตะเข็บก็เดิมๆจากโรงงาน แล้วก็สติกเกอร์จากโรงงานนะครับ บอกเลยว่าตะเข็บคานหน้าต่างๆนะครับ เดิมหมด มีแค่เก็บสีฝากระโปรงหน้าชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นคันนี้เรื่องความเดิมก็เดิมกริบนะครับ ไม่มีปัญหา ปึ๊บ อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะครับว่าคันนี้ราคาสุดคุ้มแล้วก็ประหยัดจากรถใหม่ไปถึง 320,000 บาท เพราะฉะนั้นราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดครับ 559,000 บาท รถใหม่รุ่นนี้นะครับ Sienta 1.5V ปัจจุบันนะครับ ราคาอยู่ที่ 875,000 บาท เราก็ประหยัดจาก ตัวใหม่เนี่ยไปประมาณ 320,000 เลยทีเดียวนะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับรถคันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้ ใครนะครับที่สนใจติดต่อมาหาผม 063-693-0000 หรือ LINE ID Mindboy0053 นะครับ <coughs> สำหรับคนนะครับที่สนใจรถคันนี้อยากดูรถตัวจริงสามารถมาดูได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี อยู่แถวดอนกลางนะครับ ทางไปอำนาจเจริญตรงข้ามกับโตโยต้าดีเยี่ยม สนใจนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาชมรถคันนี้ได้เลยนะครับ คันนี้สีขาวไมล์น้อยสวยบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ